สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเพียบ Level5 Channel กับเกม Seven Knights RE:BIRTH กันอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ตัวเกมเนี่ยได้เปิดมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็คงจะเริ่มเล่นเกมนี้กันแล้วด้วยเช่นกันนะครับแต่ก็อาจจะยังมีบางคนนะครับผมที่เราเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าตัวละครตัวไหนที่เราเนี่ยจะไปเปิดหาหรือว่าจะเป็นตัวละครที่ wishlist เอาไว้ดีนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำตัวละครต่างๆ ที่เพื่อนๆเนี่ยควรจะมีติด ID ไว้ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นที่เริ่มเล่นตั้งแต่ตอนแรก หรือว่าที่จำเป็นที่ต้องใช้ในการฟาร์ม dungeon ต่างๆนะครับผมสำหรับวันนี้เนาะถ้าหากพร้อมรับชมแล้วเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Seven Knights RE:BIRTH กันด้วยนะครับ
UgPhone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทเหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม UgPhone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ MVP ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ 2 เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level5 เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ
กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหม ผมขอแนะนำเจ้น้ำการค้าเลย ราคาสุดคุ้ม เติมง่าย สะดวก ปลอดภัย แอดมินคอยบริการ 24 ชั่วโมง ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย มีเกมมือถือให้เลือกหลากหลายเกม ไม่ต้องกลัว ID โตช้าอีกต่อไป เพชรเปิดกาชาไม่พอใช่ไหม ID ไม่ยอมเติบโตสักที ก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยละกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ
อันดับแรกเนี่ยเราก็อาจจะต้องมาพูดในส่วนของ Wishlist กันก่อนละกันนะครับเผื่อว่าผู้เล่นบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่า Wishlist คืออะไรนะครับ ตัวของ Wishlist เนี่ยจะเป็นระบบในตู้กาชานะครับผมสำหรับตัวของตู้เรียกอัศวินนะครับตรงตู้บนสุด ซึ่งเราเนี่ยอาจจะต้องใช้เพชรในการเปิด หรือว่าใช้ตั๋วกาชาแบบปกติในการเปิดนั่นเอง หลังจากที่เราเนี่ยทำการเปิดกาชาครั้งแรกเนี่ยไปจนถึง 100 ครั้งนะครับผมทางตัวเกมเนี่ยก็จะมีการปรับใช้ความปรารถนาให้กับเรา ก็คือ list ที่ต้องการได้นะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะเพิ่มอัตราการออกตัวละครเหล่านี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้น ซึ่งตัวละครเหล่านี้เนี่ยก็จะมีแบ่งแยกเป็นทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเนี่ยผมก็จะเรียกตัวละครเหล่านี้ว่าเป็นตัวทองพิเศษนะครับผมกับตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นตัวของทองธรรมดานะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวละครพื้นม่วงนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะก็จะมีตัวละครให้เราเนี่ยเลือก wishlist ได้ทั้งหมด 3 ประเภทด้วยกัน โดยแต่ละประเภทนั้นถ้าหากว่าเป็นตัวทองธรรมดา เราสามารถ choice ได้ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกัน ซึ่งจะอยู่ตรงด้านซ้ายบนตรงนี้เลยนะครับ ตัวละครที่จะมีดาวแปะอยู่ตรงด้านขวาตรงนี้เนาะก็คือตัวแบ่งแยกความพิเศษกับตัวธรรมดานะครับ ส่วนถ้าหากว่าเป็นตัวทองธรรมดาเนี่ยเราสามารถ wishlist ได้ทั้งหมด 3 ตัวละครด้วยกันนะครับ และก็สุดท้ายตัวละครที่เป็นพื้นหลังสีม่วง ก็จะสามารถ wishlist ได้ทั้งหมด 4 ตัวละครด้วยกันนะครับ ในส่วนนี้เนาะโดยตัวละครเหล่านี้เนี่ยผมจะแบ่งแยกเอาไว้ให้ทั้งหมด 3 ประเภทเลยนะครับผมในคลิปนี้เนาะแต่ก็ต้องบอกตามตรงก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นแค่ความคิดเห็นเบื้องต้นนะครับผมที่จะแนะนำผู้เล่นใหม่ จริงๆแล้วเนี่ยตัวละครที่ผมไม่ได้พูดถึง โดยเฉพาะพวกตัวละครกรอบทองพิเศษ มันอาจจะนำไปเล่นในคอนเทนต์อื่นได้เพิ่มมากอีก โดยเฉพาะคอนเทนต์ PVP เป็นหลักนะครับ แต่ตัวละครที่เน้นคอนเทนต์ PVP เนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดถึงเท่าไหร่ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ผู้เล่นเบื้องต้นเนี่ยนำตัวละครเหล่านี้เพื่อที่จะไปเล่นให้ตัวเองเล่นได้ง่ายขึ้นในช่วงต้นเกมนั่นเองนะครับ นอกจากในส่วนของการ wishlist ในตู้ของกาชาแล้วนะครับ ตัวเกมเองเนี่ยยังมีระบบห้องงานฝีมือ ที่เราจะสามารถมารวมตัวละครได้ในส่วนนี้ ซึ่งมันสามารถรวมตัวละครได้ ทั้งตัวละครที่เป็นพื้นหลังสีม่วง แล้วก็ตัวละครที่เป็นพื้นหลังสีทองนะครับ โดยถ้าหากว่าเป็นตัวละครตัวสีทองพิเศษ เราก็ต้องเอาตัวสีทองพิเศษที่เราไม่ได้ใช้งานที่เป็น 6 ดาวทั้งหมด 3 ตัว สามารถมาแลกตัวละครเหล่านี้ได้ 1 ตัว ซึ่งจะแลกได้ 1 เดือนต่อ 1 ครั้งของแต่ละตัวนะครับผม และถ้าหากว่าเป็นตัวทองธรรมดาก็จะใช้ตัวธรรมดาที่เป็นสีทองแล้วก็ขึ้น 6 ดาวมาแล้วนำการมา turn ได้นะครับสำหรับตัวละครบางตัวที่ผมไม่ได้แนะนำไปเนี่ย โดยเฉพาะตัวทองธรรมดานั้นส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ใช้งานกันนะครับ ผมก็สามารถนำมาแลกพวกตัวละครเหล่านี้นำมาเล่นในคอนเทนต์ต่างๆได้เลย ที่ผมจะพูดถึงหลังจากนี้เป็นต้นไปเนาะ โดยเฉพาะตัวของสีม่วงนะครับผมจะค่อนข้างแลกง่ายมาก เพราะว่าจะใช้แค่ตัวละคร 3 ดาวเท่านั้น ทั้งหมด 4 ตัวในการแลก ตัวละครที่ผม list เอาไว้โดยส่วนใหญ่เนี่ยแนะนำว่าควรจะแลกให้หมด เพราะว่าจะมีผลในเรื่องของการเล่นคอนเทนต์ต่างๆ หลังจากนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากมายเลยนะครับผมในส่วนนี้เนาะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราก็มาที่ตัวละครชุดแรกกันก่อนเลยละกันนะครับ ก็คือตัวพิเศษที่ควรมีในการเล่นคอนเทนต์ต่างๆ โดยตัวพิเศษที่มีในการเล่นคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยโดยผมจะแบ่งแยกให้เป็น 2 หมวดหมู่ด้วยกันนะครับ หมวดหมู่แรกเนี่ยจะเป็นตัว Damage DPS หลักของทีมเรานะครับ ถ้าหากว่าเราเนี่ยอยากจะหาหรืออยากจะเลือกมา ผมก็จะแนะนำทั้งหมด 3 ตัวละครด้วยกัน ตัวแรกก็จะเป็น เทโอ นะครับผมซึ่งปัจจุบันเองก็มีอยู่ในตู้ rate up ด้วยเช่นกัน ตัวละครตัวนี้เราสามารถเปิดหาได้จนกว่าจะขึ้น C6 หรือว่าเปิดตัวซ้ำมากินให้ตัวมันเองเนี่ยทั้งหมด 6 ตัวละครด้วยกันนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ตัวละครเก่งขึ้น และมันก็โดดเด่นในเรื่องของการเล่นคอนเทนต์ต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็น PVP เองก็ตาม PVE เองก็ตามตะลุยดงตะลุยด่านอะไรอย่างเงี้ยก็คือเก่งหมดเลย รวมถึงตัวที่ 2 จะเป็นตัวของยอนฮีเช่นกัน ยอนฮีเองเนี่ยหลังๆเนี่ยเราอาจจะได้เริ่มใช้งานในส่วนของการฟาร์มฝันร้าย ซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยยอนฮีถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยเปิดมาได้สักประมาณสัก C2 เนี่ยก็เริ่มฟาร์มฝันร้ายในทีมที่ 2 ได้ดีแล้วนะครับผมสำหรับการฟาร์มเด็กและในอนาคตเอง ก็ยังสามารถนำไปเล่นทีมสายเวทนะฮะในเรื่องของการ PVP ได้อีกด้วยเช่นกันในส่วนนี้เนาะถัดมาตัวละครตัวที่ 3 ก็จะเป็นตัวของเมลครีเมลครีเนี่ยจะเป็นตัวสายเวท DPS แบบ main หลักของทีมเลย ซึ่งจะเป็นทีมที่เขาเรียกกันว่าทีมโควิด มันจะเป็นการสร้างความเสียหายที่เป็นหมู่ค่อนข้างดี แต่ว่าอาจจะมีเงื่อนไขอยู่นิดหน่อยก็คือ ภายในทีมต้องมีตัวละครสายเวทเนี่ยทั้งหมดอย่างน้อย 3 ตัวด้วยกัน แล้วก็ต้องปั้น damage เยอะๆสำหรับตัวของเมลครีจะเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งมากๆในตัวของการลุยด่านนั่นเองนะครับผม ถัดมาส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวประเภท support นะครับซึ่งจะรวมตั้งแต่ตัว buff แล้วก็ตัว debuff ต่างๆ ซึ่งตัวละครที่เราเนี่ยควรจะหามาเป็นตัวแรกๆเลยก็คือตัวของบิสกิตบิสกิตจะมีความสามารถที่ค่อนข้าง อาจจะไม่ได้พูดว่าหลากหลายหรอก แต่ว่ามันเล่นได้หลายคอนเทนต์นะครับ เนื่องจากว่า passive ที่มีการลดเกราะก็ยังสามารถเล่นได้ทั้งการนำไปเล่นลุยด่านยืนเฉยๆก็คือลดเกราะให้เพื่อนได้แล้ว การเล่นในคอนเทนต์ต่างๆ โดยเฉพาะบอสไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มบอสวัว การฟาร์มบอสไฮราหรือว่าการฟาร์มบอสบังกร รวมถึงบอสกิลก็ด้วยเช่นกันนะครับผมในทุกๆวัน ก็ยังต้องใช้ตัวละครตัวนี้อยู่นะครับสำหรับตัวละครของบิสกิตซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามาก เปิดมาตัวเดียวนะครับผมไม่ต้องดาวตันก็คือเก่งเลย แต่ถ้าจะให้มันเก่งจนสุดก็อาจจะต้องไปจนถึง C6 นั่นเองนะครับตัวละครตัวที่2ราเชลนะครับราเชลเนี่ยเป็นตัวละครที่เราเนี่ยได้ฟรีมาอยู่แล้วนะครับผมตัวละครตัวนี้หลักๆเนี่ยจะนำไปเล่นในคอนเทนต์ PVE ต่างๆ โดยเฉพาะตัวของปราสาทกิลนะครับผมในส่วนของการเป็นตัว damage ในช่วงวันพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับผมในส่วนนี้เนาะซึ่งมันจะเป็นทั้ง damage กายภาพแล้วก็ debuff ให้กับทีมได้ดีมากๆเลยนะครับตัวที่3นะครับผมจะเป็นตัวของไอรีนซึ่งไอรีนเนี่ยที่ผมหยิบมานั้น จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นเยอะมากขนาดนั้น แต่เอาเป็นว่าให้เราดูว่าเป็นตัวละครที่เป็นตัวที่สามารถ CC ในการผ่านด่านได้ และค่อนข้างเก่งใน PVP อีกด้วย แถมยังมีตัวของ passive ที่สามารถยืน buff พลังโจมตีกายภาพให้กับทีมได้ ซึ่งในช่วงของการผ่านด่านก็สามารถนำไปเล่นคู่กันกับตัวของเทโอได้ดีด้วยเช่นกันนะครับตัวสุดท้ายตัวของ S เนี่ยก็จะเป็นตัวละครแจกฟรีนะครับผมไม่จำเป็นต้องเปิดซ้ำก็ได้นะตัวของ S นั้นหลักๆนะครับผมจะเป็นตัวที่ยืน debuff ด้วยเช่นกัน แต่ว่าก็ไม่ต้อง wishlist ไว้หรอกก็คือได้ตัวเดียวมาที่เป็นตัวฟรีเนี่ยก็คือจบแล้วนะครับจะมีความสามารถในเรื่องของการทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage กายภาพแรงขึ้นโดนเจาะเกราะนะครับผมซึ่งมันสามารถใช้งานคู่กันกับ TO ได้ในกรณีสำหรับคนเนี่ยที่ไม่มีบิสกิตนั่นเองนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวละครประเภทที่2นะครับก็จะเป็นพวกตัวทองปกติ พวกตัวทองปกติเนี่ยอาจจะมีเยอะขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งในการนำไปเล่นคอนเทนต์ต่างๆ หลังจากนี้เพิ่มเติมนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยบางตัวก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้งานก็ได้ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมีไว้ก็ไม่เสียหายนะครับหลักๆเลยนะครับผมตัวของ Main DPS Raid Boss ที่อยู่ตรงด้านซ้ายบน ทุกตัวควรจะมีแล้วก็ควรจะเปิดให้ครบจน C6 ด้วยถึงจะดีมากๆ โดยเฉพาะตัวของ เอสปาดา ปาสคาล แล้วก็เซอินพวกนี้เนี่ยจะเป็นตัว damage หลักที่เราเนี่ยใช้งานในการเล่น raid boss โดย raid boss วัวเนี่ยเราก็จะใช้ตัวของเอสปาดาในการโจมตี raid boss ไฮราจะใช้เป็นตัวของปาสคาลแล้วก็ raid boss มังกรเนี่ยจะใช้เป็นตัวของเซอิน นอกจากนี้เองนะครับผมตัวของปาสคาลแล้วก็เซอินเนี่ยยังสามารถนำไปเล่นคอนเทนต์ตีบอสกิลในช่วงของวันอาทิตย์ได้ดีอีกด้วยเช่นกันนะครับผมเป็นตัวที่ถ้าหากว่าทำได้ควรจะเปิดให้ตันตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะครับผมถ้าหากว่าใครเนี่ยยังฟาร์มในเรื่องของชั้น 10 ไม่ได้เนาะแต่ถ้าหากว่าเรื่องฟาร์มชั้น 10 แล้วเนี่ยจะเปิดต่อให้มันได้ถึง C6 ก็ได้ หรือว่าจะไปเลือกเปิดตัวอื่นๆต่อก็ได้เช่นกันนะครับถัดมานะครับผมตัวของด้านขวากันบ้างเนาะเป็น Main DPS สำหรับตัวของบอสกิลนะครับหลักๆเนี่ย Main DPS บอสกิลจะแบ่งแยกเป็น 2 สายก็คือสายกายภาพ แล้วก็สายเวทนะครับเนื่องจากว่าบอสกิลมันจะมีช่วง 3 วันแรกจันทร์อังคารพุธจะเป็นตัวละครที่ใช้ damage กายภาพไม่ได้ ก็ต้องใช้ตัวของ damage เวทกับวันพฤหัสศุกร์เสาร์ก็จะใช้ damage เวทไม่ได้ ก็จะต้องใช้ damage กายภาพแทน อย่างเช่นวันจันทร์วันอังคารวันพุธก็จะมีตัวละครอย่างมิโฮะแล้วก็ลูซี่ที่จะเป็นตัวละคร damage หลักในการเล่นบอสกิลในส่วนของวันจันทร์วันอังคารวันพุธนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละคร damage 3 เป้าที่จะเป็นความเสียหายเวทนะครับส่วนวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์หลักๆเนี่ยจะใช้เป็นตัวของทากะซะมากกว่า เนื่องจากว่าตัวของทากะนั้นจะมี boost ความสามารถพิเศษที่เวลาโจมตีไปแล้วเนี่ยทำให้ตัวของบอสเนี่ยโดน damage แรงขึ้นนะครับถ้าเปรียบเทียบกับตัวของพีดำนะครับผมตัวของทากะจะค่อนข้างเก่งกว่าพีดำเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับผมแล้วแต่เพื่อนๆทุกคนเลยนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเอาตัวละครพื้นม่วงเนี่ยมาใช้งานทดแทนในส่วนของพีดำแต่ว่าทากะเนี่ยยังไงก็ต้องมีนั่นเองนะครับถัดมาในส่วนของด้านซ้ายล่างกันบ้างนะครับผม support buff แล้วก็ debuff นั่นเองนะครับ ตัวละคร support buff แล้วก็ debuff ด้านซ้ายล่างนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เน้นในเรื่องของการฟาร์มแล้วก็คอนเทนต์ raid เป็นหลักนะครับอย่างตัวของซีกที่อยู่ด้านซ้ายสุดที่ถือดาบใหญ่จะเป็นตัวละครที่เน้นในคอนเทนต์ตีมังกรนะครับเป็นตัวละครที่เอาไว้กัน stun และก็ boost damage กายภาพให้กับตัวละครอย่างเซอินในการเล่นคอนเทนต์ตีมังกรได้ส่วนในเรื่องของ raid guild นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกเพราะว่า raid guild เนี่ยมันไม่จำเป็นต้อง buff กายภาพในส่วนของดันรูดี้เนาะเพราะว่า damage กายภาพตีไม่ได้นะครับผมก็เลยต้องใช้ damage เวทเราอาจจะไม่ได้ใช้ซีกเยอะขนาดนั้นแต่มังกรเนี่ยยังไงก็ต้องใช้นะครับต่อมาตัวละครอย่างรีน่านะครับผมใช้งานได้ทุกคอนเทนต์เลยตัวละครตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นการลุยด่านคอนเทนต์ PVP และคอนเทนต์ PVE อย่าง raid boss แล้วก็บอสกิลเป็นตัว buff ที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับผมเพราะว่า boost damage ให้กับทีมค่อนข้างสูงมากแล้วก็มี skill heal ด้วยไปได้ทุกที่อย่างแน่นอนนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นตัวของเดซี่นะครับเดซี่เนี่ยหลักๆนั้นจะใช้งานในคอนเทนต์ raid boss ของบอสวัวนะครับเป็นตัวเคลียร์ลูกน้อง boost damage ให้กับเอสปาด้าได้ค่อนข้างดีมีแล้วชีวิตจะค่อนข้างสบายขึ้นมากสำหรับการผ่านบอสวัวชั้น 10 นะครับผมหรือว่าชั้น 10 ขึ้นไปนะครับผมส่วนตัวด้านขวาที่เป็น Support CC นะครับผมตัวเหล่านี้เนี่ยจะเน้นคอนเทนต์การผ่านด่านเป็นหลักนะครับผมหรือว่าบางตัวก็อาจจะนำไปเล่น PVP ได้ตัวของเนียเนี่ยจะมีความสามารถที่เราเนี่ยจะทำการเพิ่ม cooldown skill ของอีกฝ่ายและทำให้อีกฝ่ายเนี่ยติดสถานะผิดปกติได้ซึ่งมันก็จะช่วยทำให้การผ่านด่านนั้นจะง่ายขึ้นส่วนตัวของยูชินเองก็เช่นกันนะครับผมจะมีเอฟเฟกต์ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติดช็อตนะครับเคลื่อนไหวไม่ได้แล้วก็มีในเรื่องของการทำให้ศัตรูเนี่ย heal ได้น้อยลงซึ่งก็จะเหมาะสำหรับการดันคอนเทนต์เนื้อเรื่องนะครับผมในช่วงหลังๆสำหรับตอน15 เป็นต้นไปเนาะเพราะว่ามอนเนี่ยมันจะมีการ heal ด้วยแล้วก็โดยเฉพาะคอนเทนต์ PVP ที่เวลาเจอทีมพวกสาย heal เยอะๆเนี่ยยูชินก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็ CC เนี่ยค่อนข้างติดง่ายนะครับตัวละครเหล่านี้เนี่ยมีติด ID เอาไว้แล้วก็นำไปเล่นลุยด่านเนี่ยจะค่อนข้างใช้งานในการผ่านด่านได้ง่ายขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะเลย ถัดมานะครับก็จะเป็นประเภทสุดท้ายกันบ้างละนะครับประเภทสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นตัวพื้นหลังสีม่วงนะครับพื้นหลังสีม่วงเนี่ยอาจจะมีค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับผมแต่ก็ต้องบอกว่าตัวละครหลายๆตัวนั้นก็ยังมีในเรื่องของการที่มีตัวทดแทนได้นะครับสำหรับตรงนี้เนาะซึ่งโดยเฉพาะตัวของ Main DPS ไม่ว่าจะเป็น Raid Boss หรือว่าตัวของ Boss Guild นะครับผมหลายตัวเนี่ยจะโดนทดแทนได้หมดเลยอย่างตัวของ Raid Boss Sniper เอาไว้ตีวัวนะครับถ้ามีเอสปาดาก็ไม่จำเป็นแล้ว จูพีเอาไว้ตีมังกรนะครับถ้ามีตัวของเซอินก็ไม่จำเป็นแล้วตัวของยูริก็เป็นตัวที่ตีไฮรานะครับผมถ้าหากว่ามีปาสคาก็ไม่ได้จำเป็นแล้วเช่นกันนะครับแต่ตัวของยูริเนี่ยยังสามารถนำไปเล่น dungeon ธาตุดินได้อยู่ในกรณีสำหรับเพื่อนๆเนี่ยไม่สามารถผ่าน dungeon ธาตุดินชั้น 10 ได้เพราะว่าตัวเผาไหม้ไม่พอนั่นเองนะครับ ส่วนมี DPS Boss Guild เนี่ยนะครับผมหลักๆเนี่ยจะมี 2 ตัวละครถึง 3 ตัวละครที่ปั้นมาก็ไม่เสียหายนะครับผมเพราะว่ายังสามารถใช้งานได้ดีด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวของเซราตัวของเฟิงเหยียนหรือว่าตัวของแอเรียลก็ตามตัวละครเหล่านี้เนี่ยจะเป็นตัวละคร damage 3 เป้าซึ่งจะเป็นตัวสายเวท2ตัวนะครับผมแล้วก็เป็นตัวสายกายภาพ1ตัวตัวละครอย่างเฟิงเหยียนก็ยังมีสถานะในเรื่องของการป้องกันแช่แข็งได้ก็ยังสามารถนำไปเล่นใน dungeon ต่างๆไม่ว่าจะเป็น dungeon ธาตุน้ำหรือว่า dungeon ตัวของบอสสไปได้อีกด้วยนะครับผม ต่อมานะครับผมพวก support raid boss นะครับส่วนของด้านล่างเนาะก็จะมีแบ่งแยกเป็น 3 ตัวบอสวัวนะครับผมจะมีตัวของแบ็กโรสกับคารอน คารอนเนี่ยจะเป็นตัวเอาไว้กันเลือดไหลแล้วก็ช่วย heal ให้กับทีมนะครับส่วนตัวของแบ็กโรสเนี่ยจะเอาไว้กันติดหินแต่ถ้าหากว่าใครมีเดซี่อยู่แล้วตัวของแบ็กโรสเนี่ยก็จะไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับส่วนในตัวของไฮรานั้นนะครับผมก็จะมีตัวของอาซูราลูซี่แล้วก็วิกตอเรียนะครับ3ตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เปลี่ยนไม่ค่อยได้นะครับผมเพราะว่ามันไม่มีตัวละครทดแทนเนาะก็ต้องปั้นไปในระยะยาวเลยนะครับผมถัดมาก็จะเป็นตัวของบอสมังกรนะครับบอสมังกรยูอิเป็นตัว heal แล้วก็การสถานะเผาไหม้ที่ไม่สามารถถอดทดแทนได้นะครับแล้วก็ตัวของอีวาเนี่ยก็ยังมีทดแทนในเรื่องของซิกได้แต่อีวาเนี่ยปั้นไว้ก็เล่นได้ทุกคอนเทนต์ก็สามารถจับมาปั้นได้เลยในระยะยาวนะครับต่อมาในส่วนด้านซ้ายล่างสุดนะครับผมจะเป็น Main DPS สำหรับตัวของ dungeon ธาตุนะครับผมที่จะมีแบ่งแยกไปไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟธาตุน้ำธาตุดินธาตุแสงธาตุมืดซึ่งธาตุไฟเนี่ยตัวละคร damage แนะนำก็จะมีตัวของเฮเวเนียที่มี skill ตีแล้วติดแข็ง skill หนึ่งแล้วก็ตีธรรมดา1 skill นะครับจะเป็น damage หลักที่ค่อนข้างแรงกับอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นตัวของลาเนียใช่ไหมผมจำชื่อมันไม่ค่อยได้เป็นราชินีน้ำแข็งนั่นแหละมี skill แช่แข็งทั้งหมด2 skill ด้วยกันและเป็นตัวละคร damage เสริมที่นำไปเล่นตัวของธาตุไฟได้และในกรณีที่เราเนี่ยเอาไปเล่นดันธาตุน้ำก็ยังนำไปเป็นตัวกันแข็งได้อีกด้วยเนาะในส่วนนี้ส่วนตัวธาตุน้ำนะครับผม DPS หลักก็จะมีตัวของเจนที่ตีธรรมดาแล้วก็มี1 skill ที่ทำให้ติดพิษได้และเจนเนี่ยสามารถเบิ้ล stack ในการติด stack ตัวของพิษได้ง่ายด้วยนะครับผมตัวของครีโอเองก็เช่นกันนะครับผมเป็นตัวละครที่แปะ debuff ติดพิษได้ง่ายนะครับทำให้ตัวของธาตุน้ำเนี่ยจะค่อนข้างแพ้ทางนะครับผมถัดมาตัวของธาตุดินนะครับผมที่แปะเอาไว้ตัวเดียวเนี่ยเนื่องจากว่าธาตุดินมันจะแพ้ตัวของสถานะเผาไหม้ซึ่งยูริสามารถทำเผาไหม้ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรายังมีตัวของเรเชลอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่เป็นตัวทองแจกฟรีนะครับซึ่งเราเนี่ยก็จะใช้2ตัวนี้แหละหลักๆในการเป็น damage ธาตุดินนั่นเองนะครับผม ตัวของธาตุแสงนะครับบอสเนี่ยจะแพ้จำนวนฮิตในการโจมตีซึ่งตัวละครที่ฮิตเยอะที่สุดแล้วก็ดีที่สุดเนี่ยจะเป็นตัวของโจ๊กเกอร์นะครับผมส่วนตัวอื่นๆไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ปั้นตัวนี้ตัวเดียวก็พอแล้วสุดท้ายก็จะเป็นธาตุมืดนะครับตัวของธาตุมืดจะมี2ตัวตัวหนึ่งโซฮีนะครับผมแล้วก็ตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเจ้าเสือนี่ชื่ออะไรแล้วผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับตัวเสือเนี่ยเอาไว้กันเดทนะครับแล้วก็มีสถานะเลือดไหลจากการตีปกติแล้วก็ skill 1ส่วนตัวของโซฮีก็จะมีเลือดไหลด้วยเช่นกันจะเป็น damage หลักที่เราเนี่ยสามารถเอามาทำเลือดไหลกับบอสแล้วก็ทำให้บอสเนี่ยตายง่ายขึ้นนะครับสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นส่วนของด้านขวากันบ้างและด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นพวกตัว support ต่างๆในตัวของบอสกิลนะครับตั้งแต่ตัวของวันจันทร์นะครับผมจะเป็นตัวของบอสลูดี้เราจะใช้ตัวของอีวานในการกัน stun นะครับผมแล้วก็โนโฮในการลบ buff เกราะของลูดี้ออกไปแล้วก็โนโฮเนี่ยยังมีความสามารถในเรื่องของการ boost damage สายเวทให้กับตัวละคร damage ทีมของเราด้วยนะครับ ถัดมาวันที่ 2 วันอังคารนะครับผมวันอังคารตรงนี้เนี่ยบอสจะเป็นตัวของไอรีนนะครับจะเน้นสถานะติดช็อตนะครับตัวของโคลอี้จะเป็นตัวที่เอามากันช็อตแล้วก็ buff damage เพิ่มเติมได้นะครับส่วนของวันพุธนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวของเรเชลนะครับหลักๆแล้วเนี่ยจะเอายูอิมาทำการ heal แล้วก็เอามากันสถานะเผาไหม้ส่วนตัวของโคลอี้เนี่ยจะเอามาทำการล้าง CC ต่างๆที่ตัวของบอสเรเชลแปะใส่เราไม่ว่าจะเป็นในตัวของการลดพลังป้องกันหรือว่าการลดพลังโจมตีเองก็ตามนะครับผมตัวของโคลอี้เองเนี่ยก็สามารถกด skill เดียวแถม buff ให้กับทีมได้อีกด้วยนะครับส่วนของวันพฤหัสเนี่ยก็จะมีตัวของจินที่นำมากันใบจากตัวของเดโลนแล้วก็จะมีหลวงพี่ลีนะครับผมที่จะเอาไว้เปิด skill ยั่วยุใส่อีกฝ่ายทำให้ตัวของเดโลนสับ skill แรกแล้วก็โดนลีจะไม่เข้านะครับเพราะว่าจะกันสถานะในเรื่องของ damage กายภาพด้วยนะครับถัดมาในส่วนของวันศุกร์นะครับผมวันศุกร์เนี่ยบอสจะเป็นตัวของเจฟนะครับหลักๆ3ตัวละครนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะนำมาเพื่อป้องกันไม่ให้ตายง่ายนะครับเพราะว่าเจฟเนี่ยมี skill หมู่แล้วก็มีเผาไหม้ที่ค่อนข้างแรงเราจะใช้ยูอินะครับมาทำการต้านทานเผาไหม้เพื่อที่จะไม่ให้เจฟเนี่ยตีติดเผาไหม้ส่วนตัวของอีวานทำให้ทีมเนี่ยยืนได้ถึกมากยิ่งขึ้นนะครับผมเพราะว่า damage ของเขาเนี่ยค่อนข้างแรงส่วนตัวของเมย์นะครับผมตัวละครด้านขวาสุดหลักๆจะเอาไว้ยิงเพื่อทำให้อีกฝ่ายติดสถานะตาบอดเพื่อที่จะทำให้ตัวของเจฟเนี่ย skill ไม่ค่อยจะโดนแล้วก็จะทำให้ยืนได้ง่ายขึ้นนะครับในส่วนของวันศุกร์เนาะถัดมาก็จะเป็นตัวของวันเสาร์กันบ้างและวันเสาร์เนี่ยก็จะเป็นตัวสไปซ์นะครับผมสไปซ์เนี่ยหลักๆนั้นมันจะมี buff จากตัวของลูกน้องที่ทำการ buff damage critical แล้วก็ critical hit ให้กับสไปซ์นะครับผมทำให้โดนตีเนี่ยแต่ค่อนข้างแรงมากแต่ตัวของ buff นั้นมันจะมีทั้งหมด2 buff ด้วยกันนะครับถ้าหากว่าใครไม่มีบิสกิตก็อาจจะต้องเอาตัวลบ buff ทั้งหมด2ตัวเนี่ยมาทำการลบ buff ออกเพราะไม่งั้นเนี่ยจะยืนไม่ไหวแต่ถ้าใครมีบิสกิตเนี่ย2ตัวละครนี้เนี่ยก็ไม่ต้องใช้เลยก็ได้นะครับเพราะบิสกิตเนี่ยสามารถกด skill เดียวแล้วก็ลบ2 buff ออกไปได้เลยเนาะสุดท้ายก็จะเป็นตัวของวันอาทิตย์นะครับผมวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นตัวของคริสซึ่งจะมี mechanic ที่เราเนี่ยจะต้องตีคริสเท่านั้นเพราะว่าถ้าหากว่าไปตีลูกน้องมันจะทำให้ cooldown ของลูกน้องเนี่ยมาเร็วขึ้นนะครับอซูราก็จะต้องปักหัวเอาไว้บนหัวของคริสนะครับส่วนตัวของ พี่เสือนะครับผมจำชื่อไม่ได้จริงๆนะฮะตัวนี้เนี่ยจะเอามากัน dead นะครับผมเพราะว่าทั้งตัวของคริสเองแล้วก็ skill ของลูกน้องเนี่ยทำให้ติดสถานะ dead นะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะตายเอาเนาะหลักๆตัวละครทั้งหมดก็จะประมาณนี้แหละ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Seven Knights RE:BIRTH กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน